ถึงจะผ่านงานแสดงละครหรือภาพยนตร์มาหลายเรื่อง แต่อดีตนักมวยชื่อดังสมรักษ์คำสิงห์ก็มักจะถูกแซวว่าแข็งเป็นหินนิ่งเป็นไม้อยู่บ่อยๆ แต่ล่าสุดในภาพยนตร์เลิฟเลย 101 ซึ่งอำนวยการสร้างโดยบริษัท SSJ Entertainment จำกัด โดยเป็กสัญชัยเองตระกูลจับมือร่วมกับบริษัท 36 Corporation จำกัด โดยวันริยาโลหนันท์และผลิตโดยบริษัทบ้องไฟฟิล์ม Entertainment จำกัด โดยเพชรไทยวงคำเหลา หรือหม่ำจ๊กมกกำกับโดย X วัชรพงศ์ปัทมะ อดีตนักมวยชื่อดังจะต้องพลิกบทบาทจากสายฮามาเป็นสายดราม่าแว่วว่าฉากอารมณ์เรียกน้ำตาสมรักคำสิงห์ก็ดึงดราม่าจนทีมงานเผลอร้องไห้ตามด้วย อีกทั้งเรื่องนี้ธัญญาอาสยามที่รับบทเป็นลูกสาวของสมรักบอกเลยว่าทำเอาสาวธัญญาได้สัมผัสถึงความรักจากพ่อ เพราะชีวิตจริงของสาวธัญญาไม่เคยเจอพ่อของเขาเลย อยากรู้ว่าฉากดราม่าจะเรียกน้ำตาได้ขนาดไหน ต้องรอชมวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายนนี้ กับการพลิกบทบาทเล่นดราม่าครั้งแรกของสมรักคำสิงห์ในหนังเรื่องเลิฟเลย 101 ทางโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ